ศาสนาที่แท้จริงต้องไม่สอนให้กลัวชีวิต กลัวความตาย และสร้างศรัทธาอย่างคนตาบอด หากแต่สอนให้ทุกคนทุ่มเทหาความรู้อย่างมีเหตุผล อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ การค้นพบของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้มาจากการทดลองทางความคิดและจินตนาการ เขาไม่ได้ทดลองจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมจับต้องมองเห็นได้ เหมือนกับการค้นพบของชาร์ล ดาร์วิน กาลิเลโอ หรือเซอร์ไอแซค นิวตัน ทฤษฎีของเขาเป็นการหยั่งรู้มาจากภายใน ไม่ใช่การทดลองภายนอก เพราะเรื่องปรมาณู การยืดหดของเวลา และเรื่องของความเร็วแสง ทำไม่ได้ในห้องทดลอง และหลังจากการค้นพบแล้ว การจะอธิบายในสิ่งที่ตนรู้ให้คนภายนอกเข้าใจได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เช่น เรื่องการยืดหดของเวลา หรือพลังงานที่ซ่อนอยู่ในรูปปรมาณู สมการสถานโลก E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง ที่มีคนหลายคนไม่เชื่ออย่างมากมาย ประชาชนรวมถึงนักวิทยาศาสตร์บางคน บอกว่าเขาเป็นคนลวงโลก จนเมื่อระเบิดปรมาณูลูกแรกที่ฮิโรชิมาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาจากมวลสารเพียงไม่กี่กรัม ทำเอาเมืองทั้งเมืองหายวับไปกับตา ไอน์สไตน์รู้สึกเศร้าสลดใจอย่างมาก และบอกว่าแค่สหรัฐทดลองทิ้งระเบิดปรมาณูในที่ว่างเปล่าสักแห่ง แล้วให้ญี่ปุ่นได้ประจักษ์ถึงอานุภาพแห่งการทำลายล้าง เท่านี้ญี่ปุ่นก็ยอมแพ้เสียแล้ว พระพุทธองค์ทรงจัดความรู้ในเช่นนี้ว่าเป็นเรื่องของอจินไตย ยากที่บุคคลทั่วไปจะเข้าใจได้ และพระพุทธองค์ก็ทรงใช้วิธีการทดลองทางความคิด อย่างรู้จากภายในเช่นเดียวกัน เป็นการใช้กำลังสติระดับสูง วิเคราะห์ถึงปรากฏการณ์ และหยั่งรู้จากปัญญาฌาน โดยไม่ต้องใช้ห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็สามารถเข้าใจกฎ หรือทฤษฎีต่างๆทางธรรมชาติได้อย่างละเอียดลึกซึ้ง เช่น หลักอิทัปปัจจยตา ไตรลักษณ์ กฎแห่งกรรม อุตุนิยาม พีชนิยาม แต่พระพุทธองค์ทรงตัดคำสั่งสอนทางกายภาพออกทั้งหมด เพราะมันไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ และมุ่งไปที่การเผยแพร่คำสอนทางด้านจิตตนิยาม กรรมนิยาม และธรรมนิยาม ในที่สุด ไอน์สไตน์ก็สามารถอธิบายส่วนหนึ่งของอจินไตย เปิดเผยความลับของจักรวาล ให้ชาวโลกได้เข้าใจผ่านการคำนวณ เช่นเดียวกับนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ เช่น สตีเฟน ฮอว์กิง ที่เชื่อว่ามนุษย์สามารถเข้าใจความคิดของพระเจ้าได้ ถ้าสามารถสร้างสมการแรงโน้มถ่วงเข้ากับแรงอื่นๆ พีทาโกรัสถึงขนาดบอกว่าความคิดของพระเจ้าสามารถอธิบายได้ด้วยวิชาคณิตศาสตร์ แต่สำหรับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เขามีความเห็นตรงกันข้ามว่า เขาเคยบอกว่าแม้แต่กระบวนการทางชีววิทยายังอธิบายด้วยคณิตศาสตร์ไม่ได้เลย นับประสาอะไรกับเรื่องของจิต ไอน์สไตน์กับศาสนา อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เรียกศาสนาที่ครอบคลุมความเป็นจริงทั้งหมดของเอกภพว่าศาสนาแห่งจักรวาล นั่นก็เพราะว่าการค้นพบเช่นพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่ในระดับจักรวาล ไม่ใช่แค่ระดับโลก เขาเคยเขียนไว้ในหนังสือ Idea and Opinion ว่าศาสนาในโลกตะวันออกมีการพัฒนามาจากศาสนาแห่งความกลัว กลายเป็นศาสนาแห่งศีลธรรม ซึ่งถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญของมนุษยชาติที่จะพัฒนาต่อไปเป็นศาสนาแห่งจักรวาล ความรู้สึกเช่นศาสนาแห่งจักรวาล ปรากฏอยู่ในบทสวดของเดวิดและศาสนาพุทธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามที่เราเคยเรียนรู้มาจากข้อเขียนของโซเพนเฮาเออร์ มีพื้นฐานมาจากความรู้สึกของศาสนานี้แฝงอยู่สูงมาก ศาสนาที่แท้จริงจะต้องไม่สอนให้คนกลัวชีวิต กลัวความตาย และสร้างศรัทธาอย่างคนตาบอด หากแต่สอนให้คนทุ่มเทหาความรู้อย่างมีเหตุผล ไอน์สไตน์เพียรพยายามหาศาสนาที่ใช้ปัญญานำศรัทธา จนเมื่อได้รับคำแนะนำให้ลองศึกษาพุทธศาสนาจากเพื่อนนักเขียนคนหนึ่ง ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจที่มีศาสนาเช่นนี้จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักกาลามสูตร ซึ่งห้ามเชื่อในเรื่องต่างๆ เป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะคำสอนของศาสนาส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วยคำว่าจงเชื่อ หลักกาลามสูตรเป็นที่โจษจันในตะวันตกอย่างมากในช่วงเวลานั้น ก่อนที่คนไทยจะรู้จักหลักการนี้ด้วยซ้ำไป คนไทยสมัยนั้นบางคนยังเข้าใจผิดอยู่เลยว่ากาลามสูตรเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศศึกษา ไอน์สไตน์เป็นคนที่ไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆ แม้จะเป็นการสอนจากอาจารย์ระดับศาสตราจารย์ก็ตาม และเขาก็จะมักมีปัญหากับอาจารย์ที่สอนอยู่เสมอ แต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าการเชื่อโดยการขาดความคิดตรึกตรองเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการค้นพบความจริง ศาสนาพุทธมีอิทธิพลต่อนักคิด จิตแพทย์ นักจิตวิทยา และนักวิทยาศาสตร์ตะวันตกในยุคนั้นมากมาย ศาสตราจารย์คาร์ล กุสตาฟ จุง นักจิตวิทยาชาวสวิส ผู้มีชื่อเสียงมากในโลกตะวันตก กล่าวว่า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด เท่าที่โลกเคยมีมา ปรัชญาของพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่เหนือลัทธิอื่นใดอย่างห่างไกล ในความคิดของไอน์สไตน์ ศาสนาแห่งจักรวาล คือศาสนาที่ไม่ยึดติดในตัวบุคคล ก้าวพ้นจากศาสนาแห่งความเชื่อและความกลัวมาเป็นศาสนาแห่งเหตุผล และช่วยปลดปล่อยให้มนุษย์เป็นอิสระจากตัวตน เขาเชื่อว่าสักวันหนึ่ง การค้นพบสุดยอดทางวิทยาศาสตร์ จะเชื่อมโยงกับความจริงที่ศาสนาแห่งจักรวาลค้นพบ ดังที่เขาเคยเขียนไว้ว่า ความจริงแท้ของจักรวาลทางศาสนา เป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุดของการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ และนี่เองอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามุ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ ค้นหาความลับของจักรวาล แทนที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ที่ประดิษฐ์คิดค้นหาเทคโนโลยีชั้นสูงต่างๆ เพื่อมาสนองตัณหาของมนุษย์ ไอน์สไตน์พยายามเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติ แต่นักวิทยาศาสตร์ประยุกต์พยายามจะพิชิตธรรมชาติ ดังนั้นเขาจึงมีความเสียใจมากๆ ที่ทฤษฎีของเขามีส่วนทำให้พลเมืองของฮิโรชิมาและนางาซากิเสียชีวิตหลายแสนคน จนเขารำพึงรำพันว่า ถ้ารู้อย่างนี้ไปเกิดเป็นนักดนตรีหรือช่างประปาดีกว่า หลังจากปรากฏการณ์ระเบิดปรมาณู เขาเขียนแสดงความคิดเห็นว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่โลกยกย่อง เปรียบเสมือนขวานที่อยู่ในกำมือของอาชญากรโรคจิต เมื่อโลกเข้าสู่สงคราม วิทยาศาสตร์ก็เหมือนมีดโกนในมือเด็ก มนุษย์ทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตรายร่วมกัน อันเนื่องมาจากกิเลสตัณหาของพวกเขา นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่า ศาสนาแห่งจักรวาล คือศาสนาในฝันของไอน์สไตน์ ซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แต่จากการวิเคราะห์ข้อเขียนของเขา เช่น การฝากให้วิทยาศาสตร์กับศิลปศาสตร์ช่วยกันสืบทอดศาสนาแห่งจักรวาล การที่บอกว่าศาสนาแห่งจักรวาลสร้างแรงบันดาลใจให้เขา สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าศาสนาแห่งจักรวาลในความหมายของเขาได้เกิดขึ้นมาแล้วบนโลกใบนี้ สมัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยพรินสตัน ไอน์สไตน์พูดถึงศาสนาพุทธอยู่บ่อยครั้ง แต่ในข้อเขียนของเขาทั้งหมดมักจะเลี่ยงไปใช้คำว่าศาสนาแห่งจักรวาล เพื่อลดแรงสะท้อนทางสังคมในตะวันตก ที่ไม่ได้นับถือศาสนานี้ อีกทั้งเขาเองก็เขียนโจมตีศาสนาอื่นๆไว้ไม่น้อยเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นการดีที่เขาไม่ยกพุทธศาสนาขึ้นมาเปรียบเทียบ มิฉะนั้นจะเป็นการสร้างความขัดแย้งระหว่างศาสนา ซึ่งความขัดแย้งทำนองนี้อาจเป็นอันตรายมากมายต่อพุทธศาสนา อภิมหาอัจฉริยะอย่างไอน์สไตน์รู้ดีว่าควรจะทำอย่างไร ซึ่งบางครั้งเขาก็เลี่ยงไปใช้คำว่าศาสนาแห่งโลกตะวันออกแทน แน่นอนว่ามีอยู่หลายศาสนาไม่เจาะจง แต่ศาสนาที่ไม่ยึดติดกับตัวศาสดา ใช้ปัญญานำศรัทธา สอนไม่ให้เชื่ออะไรง่ายๆ ก็มีอยู่เพียงศาสนาเดียวเท่านั้น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ศรัทธาในแนวคิดของนักปรัชญาชาวยิวที่ชื่อสปิโนซาเป็นอย่างมาก เพราะสปิโนซาบอกว่าความรู้ของมนุษย์นั้นมีสามระดับ ขั้นต่ำสุดคือความรู้ที่ได้จากการเห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหู ระดับที่สองเป็นความรู้ที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียน และระดับที่สามคือความรู้ที่ได้จากการหยั่งรู้ ซึ่งถือว่าเป็นความรู้ระดับสูงสุดเหนือความรู้ใดๆ แนวคิดของสปิโนซาเหมือนกับการแบ่งระดับความรู้ทางพระพุทธศาสนา คือ สุตมยปัญญา จินตมยปัญญา และภาวนามยปัญญา ซึ่งเป็นปัญญาขั้นสูงสุด ไอน์สไตน์เกิดปัญญาระดับนี้โดยที่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา และความเข้าใจก็ทำให้เขาศรัทธาในศาสนาพุทธมากเช่นเดียวกับศรัทธาในแนวความคิดของสปิโนซา นอกจากนั้นนะครับ ไอน์สไตน์ยังได้ศึกษางานเขียนของแม็กมูลเลอร์ นักปรัชญาชาวเยอรมัน ซึ่งมูลเลอร์เคยกล่าวไว้ว่า ประมวลศีลธรรมของพระพุทธเจ้าสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จักมา ฟริสจอฟ คาปา นักฟิสิกส์ชั้นนำของโลก นักเขียนชื่อดัง อธิบายว่า ปัญญาฌานไม่ได้เกิดจากการคิด แต่เกิดโดยอาศัยกำลังสติที่ไปขยายความรู้สึก สัมปชัญญะ ซึ่งสอดคล้องกับคำสอนทางพุทธศาสนาที่บอกว่า เมื่อเกิดความรู้สึก ไม่ว่าทางกายหรือทางใจก็ตามแต่ ให้กำหนดสติเข้าไปเฝ้าดู รู้สึกหนอ ระดับฌานจะสูงขึ้นเรื่อยๆตามกำลังสติ แต่ความเข้าใจในระดับนี้จะไม่สามารถอธิบายให้ผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติเข้าใจได้ เป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตน หรือที่เรียกว่าปัจจตังนั่นเอง ด้วยเพราะเป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตน ปัญญาระดับภาวนามยปัญญาจึงถ่ายทอดให้รุ่นสู่รุ่นไม่ได้ ต่างจากปัญญาระดับอื่นๆ เช่นการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ สามารถสอนให้กันและกันได้ จึงเกิดการต่อยอด กาลิเลโอค้นพบต่อจากโคนิเฟอรัส นิวตันก็มาคิดต่อจากกาลิเลโอ และไอน์สไตน์ก็ใช้พื้นฐานความรู้ของนิวตันมาวิเคราะห์ต่อ แต่ธรรมชาติยังคงความยุติธรรมอยู่เสมอ แม้ภาวนามยปัญญาจะไม่สามารถถ่ายทอดต่อยอดให้กันได้ แต่ธรรมชาติก็ได้ชดเชยด้วยการให้ปัญญาระดับนี้ยังคงอยู่ในจิตของคนนั้นในชาติภพใหม่ด้วย เพื่อต่อยอดออกไปด้วยตนเอง ซึ่งจะแตกต่างจากจินตามยปัญญาและสุตมยปัญญา ซึ่งจะถูกลบออกทันทีหลังจากที่เราเสียชีวิตไป เมื่อเกิดใหม่ก็ต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด ไอน์สไตน์ก็เคยรู้ถึงความยากลำบากต่อการอธิบายสิ่งที่ตนเองค้นพบจากปัญญาฌานให้บุคคลภายนอกเข้าใจ และได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มหนึ่ง มีใจความว่า เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะอธิบายความเข้าใจในศาสนาแห่งจักรวาล ซึ่งไม่ยึดติดกับพระเจ้าให้คนอื่นๆ ที่ไม่มีความรู้เช่นนี้ได้รับรู้และเข้าใจ ขณะสัมผัสทางกาย เช่น น้ำตาลมีรสหวาน เมื่อได้ลิ้มรสแล้วจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจยังไม่ได้เลย นับประสาอะไรกับการอธิบายสัมผัสทางใจ และด้วยความเป็นห่วงว่าศาสนาแห่งจักรวาลจะไม่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้ เขาจึงได้เขียนไว้ในหนังสือพิมพ์ New York Times ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ว่า ในทัศนะของข้าพเจ้าเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ที่จะต้องช่วยกันรักษาศาสนาแห่งจักรวาลนี้ให้คงอยู่ ประโยคนี้ของไอน์สไตน์ทำให้ยืนยันว่าศาสนาแห่งจักรวาลได้เกิดขึ้นมาแล้วบนโลกใบนี้ ในหนังสือที่ตีพิมพ์โดย Conference of Science ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ได้กล่าวถึงเป้าหมายของศาสนาในความคิดของไอน์สไตน์ ว่าเป้าหมายอันหนึ่งของศาสนาก็คือการปลดปล่อยมนุษยชาติให้พ้นจากการแสวงหาอัตตา ตัณหา และความกลัว ซึ่งวิทยาศาสตร์ต้องพยายามหาเหตุผลมาช่วยศาสนาในการอธิบาย ปัจจุบันมนุษย์พัฒนาศักยภาพทางกายจนเกือบถึงขีดสุดแล้ว สังเกตได้จากการทำลายสถิติโอลิมปิก ที่เริ่มจะน้อยถอยลงเรื่อยๆ แต่ศักยภาพทางจิต มนุษย์ยังพัฒนาไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของที่ธรรมชาติมอบมาให้ด้วยซ้ำไป ดังนั้นมนุษย์ยังสามารถพัฒนาจิตได้อีกมากมาย และมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่สามารถมีวิวัฒนาการทางจิตได้ เพราะมีสติซึ่งเป็นเจตสิก องค์ประกอบของจิตในการควบคุมจิต โลกของเราจากยุคกรุงศรีอยุธยามาจนถึงปัจจุบัน เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและทางเทคโนโลยีอย่างมากมาย แต่ในทางกลับกัน การพัฒนาในด้านของจิตใจไม่ได้มีความก้าวหน้าเลย ผู้คนในยุคสมัยปัจจุบันกลับมีราคะ โลภะ โทสะ โมหะ มากกว่าคนในยุคโบราณด้วยซ้ำไป แสดงว่ามนุษย์ไม่เคยเกิดวิวัฒนาการทางจิตใจเลย มีแต่วิวัฒนาการทางด้านเครื่องแต่งกายที่ห่อหุ้มอยู่แค่เปลือกภายนอกก็เท่านั้น การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในยุคกึ่งพุทธกาลทำให้มนุษย์มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น การนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ กายภาพ อุตุนิยาม และวิทยาศาสตร์ทางชีวภาพ พีชนิยาม มาเป็นพื้นฐานในการเชื่อมเข้าสู่การอธิบายเรื่องจิตตนิยาม กรรมนิยาม และธรรมนิยาม จะมีประโยชน์อย่างมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งที่พระองค์ค้นพบเป็นกฎธรรมชาติ ไม่ใช่พระองค์สร้างขึ้นมาเอง มันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ใครจะมองเห็นหรือไม่เห็นก็เท่านั้น แม้แต่เรื่องของภพภูมิ ไตรลักษณ์ กฎแห่งกรรม หลักอิทัปปัจจยตา มีมาก่อนแล้ว เพียงแต่ก่อนหน้านั้นยังไม่มีผู้มีปัญญาชาญมาอย่างรู้ก็เท่านั้นเอง เช่นเดียวกับเพนิซิลลินจากเชื้อราเป็นสิ่งที่มีอยู่มาก่อนแล้วหลายล้านปี แต่อเล็กซานเดอร์ เฟลมิงเป็นผู้มาค้นพบ ซึ่งการค้นพบในครั้งนั้น ถือว่าเป็นการค้นพบความจริงทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ในวงการวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยา ความจริงแท้สูงสุดของธรรม มีเพียงความจริงเดียว นักวิทยาศาสตร์ใฝ่ฝันว่า สักวันหนึ่ง จะต้องสามารถอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ด้วยสมการร่วมยอดเพียงสมการเดียว ดังเช่นคุณสมบัติของธาตุต่างๆทางเคมี แตกต่างกันอย่างมากมาย ออกซิเจนช่วยให้ไฟติด ไฮโดรเจนเป็นตัวติดไฟ แต่เมื่อทั้งสองรวมกันก็จะกลายเป็นโมเลกุลของน้ำ กลับกลายเป็นตัวดับไฟ สารประกอบจากธาตุบนโลกนี้มีนับล้านชนิด ซึ่งนักเคมีต้องใช้เวลาทดลองเป็นเวลาหลายสิบปีกว่าจะเข้าใจคุณสมบัติของธาตุและสารประกอบทั้งหมด แต่เมื่อนักฟิสิกส์ควอนตัมพบความลับในระดับนิวเคลียส ก็รู้ว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดธาตุต่างๆนั้นเหมือนกัน ความจริงข้อนี้ทำให้ความซับซ้อนทางเคมีเป็นเรื่องของมายา นักฟิสิกส์ควอนตัม ถึงขนาดกล่าวว่า ถ้ามีเวลามากพอจะสามารถใช้คอมพิวเตอร์ทำนายคุณสมบัติทุกอย่างของธาตุได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ธาตุจริงๆมาทดลองเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ใช่เฉพาะเคมีในทางชีววิทยาควอนตัมสามารถอธิบายถึงระดับโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ ได้อย่างละเอียดเลยทีเดียว ชาร์ล ดาร์วิน เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบทฤษฎีวิวัฒนาการ ซึ่งทฤษฎีของเขาเป็นพื้นฐานที่ใช้ในการอธิบายสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ได้ทุกระบบ เดิมนั้นนักวิทยาศาสตร์รู้สึกสับสนกับสายพันธุ์ชนิดต่างๆของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ ซึ่งมีนับล้านสายพันธุ์ ทฤษฎีของชาร์ล ดาร์วิน เป็นทฤษฎีรวบยอดที่มาเปิดเผยความลับทางชีวภาพอย่างแจ่มแจ้ง เขาจึงได้รับการจัดอันดับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกคนหนึ่ง ซึ่งการที่จะคิดทฤษฎีรวบยอดได้ต้องเข้าใจในองค์รวมเสียก่อน การเข้าใจในองค์รวมเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เหมือนนักเปิดตู้เซฟ ที่รู้ว่าหัวใจของการทำงานของระบบคืออะไร เมื่อรู้จุดจุดนั้นเพียงจุดจุดเดียว ก็จะสามารถนำไปใช้ในการเปิดตู้เซฟได้ทุกรูปแบบได้หลากหลายชนิด ริชาร์ด ฟิลิป ไฟแมน นักฟิสิกส์รางวัลโนเบล ผู้พิสมัยการเปิดตู้เซฟ ตัวอย่างคือ วันหนึ่ง เขานึกสนุกแอบไปเปิดตู้เซฟที่ซับซ้อนที่สุดของทางการทหาร ซึ่งเป็นความลับทั้งหมดในการสร้างระเบิดปรมาณู ในคืนนั้นเพียงคืนเดียว เขาเปิดตู้เซฟที่ว่ากันว่าเปิดยากที่สุดในโลกไปถึงสามตู้ ตู้แรกเขาเขียนกระดาษใส่ว่า หมูมากๆ ตู้ที่สองใส่ข้อความไว้ว่า จากคนฉลาด และตู้ที่สามเขียนข้อความไว้ว่า จากผู้ชายคนเดิม ความลับของริชาร์ด ไฟแมน ก็คือความคิดเป็นภาพขณะเปิดเซฟ ภาพกลไกแบบองค์กรรวม ต้องผุดขึ้นมาในสมองก่อน เขาบอกว่าทฤษฎีทางฟิสิกส์ระดับอัจฉริยะของเขา ก็มาจากการคิดเป็นภาพ เช่นเดียวกับนักเคมีชาวรัสเซียที่สามารถสรุปรวบยอดธาตุทุกชนิดในจักรวาลนี้ลงในกระดาษแผ่นเดียว หรือที่เราเรียกว่าตารางธาตุ ไอน์สไตน์เองก็ยืนยันว่าความสำเร็จของตัวเองมาจากการคิดเป็นภาพ สตีเฟน ฮอว์กิง นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะอีกคนหนึ่ง ที่เป็นอัมพาตตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า บอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะคำนวณอะไรได้ การค้นพบของเขาก็มาจากการคิดเป็นภาพ หลายคนอาจสงสัยว่า พระพุทธองค์ทรงรู้เรื่องอุตุนิยาม พีชนิยาม เรื่องปรมาณู เซลล์ พัฒนาการของทารกตั้งแต่ปฏิสนธิได้อย่างไร ในเมื่อสมัยนั้นไม่มีกล้องจุลทรรศน์ ไม่มีอัลตราซาวด์ คำตอบก็คือ พระพุทธองค์ทรงพบความจริงแท้ที่เป็นกุญแจหลักเพียงดอกเดียว ที่สามารถใช้ไขความลับของจักรวาลได้ทั้งหมด ซึ่งวิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึงจุดจุดนั้น แม้ว่าจะมีความพยายามพัฒนาทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง แต่ก็ยังห่างไกลความสำเร็จ เหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะการจะค้นพบความลับสุดยอดนี้ได้ มนุษย์จะต้องมีกำลังสติสูงกว่าปัจจุบันอีกหลายเท่า ชาญดาวินค้นพบทฤษฎีวิวัฒนาการอันยิ่งใหญ่ เพราะใช้สติวิเคราะห์ไปที่ความไม่เที่ยงของสายพันธุ์ กำลังสติของนิวตันอาจจะไวสามารถจับความไม่เที่ยงของความเร็วในการตกลูกแอปเปิลได้ และเรียกมันว่าความเร่ง ซึ่งนำไปสู่สูตร ซิกมา เอฟ เท่ากับ เอ็ม เอ ซึ่งถือว่าเป็นสมการรวมยอดสมการหนึ่งที่สามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุทุกชนิดบนโลกใบนี้ได้ รวมไปถึงการหมุน การโคจรของดวงดาวต่างๆ กฎของนิวตันทำให้สามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์อันหลากหลายในจักรวาลได้ โดยอาศัยสมการเพียงชุดเดียว แต่กำลังสติที่ไวระดับนั้นยังน้อยเกินไปสำหรับการค้นพบทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง พระพุทธองค์ซึ่งมีกำลังสติไวกว่ามนุษย์ปุถุชนทั่วไป ยอมเห็นความไม่เที่ยงของสายพันธุ์ และพบความเร็วความเร่งมาก่อน แต่พระพุทธองค์ทรงรู้ว่าสอนไปก็ไม่ใช่หนทางแห่งการหลุดพ้น จึงทรงจัดไว้ในกลุ่มพีชนิยาม อุตุนิยาม กฎแห่งไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นกฎที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ในวงการวิทยาศาสตร์ มีกฎข้อที่สองของเทอร์โมไดนามิก บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลจะมีความเสื่อมอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับที่เราไม่สามารถบังคับตัวเองไม่ให้แก่ได้ ซึ่งกฎข้อนี้ อาเธอร์ เอ็ดดิงตัน นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ บอกว่าเป็นกฎที่สำคัญที่สุดของจักรวาล ความหมาย หมายความว่าก กฎและทฤษฎีต่างๆทางวิทยาศาสตร์ที่มีทั้งหมดห้ามขัดแย้งกับกฎข้อที่สองของเทอร์โมไดนามิก ซึ่งสอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่า ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง แม้วาระสุดท้ายของพระชนมชีพ พระองค์ก็ยังประทานปัจฉิมโอวาทว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด สตีเฟน ฮอว์กิงเคยเขียนไว้ในหนังสือประวัติย่อของกาลเวลาของเขาว่า เป้าหมายสูงสุดของวิทยาศาสตร์ก็คือการหาทฤษฎีที่สามารถอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ได้ ก็ต้องมีกำลังสติปัญญาสูงกว่ามนุษย์ทั่วไป อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์มีกำลังสติที่ไวเหนือมนุษย์ จนสามารถจับความไม่เที่ยงของความเร่งและวิเคราะห์ออกมาเป็นทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปว่า ความเร่งที่ไม่เที่ยงก็จะทำให้เวลายืดหด และความไม่เที่ยงของแสงจนพัฒนาเป็นทฤษฎีโฟโตอิเล็กทริก พระพุทธองค์ทรงค้นพบลึกล้ำกว่านั้นมาก สิ่งที่ไอน์สไตน์ยังไปไม่ถึงก็คือความไม่เที่ยงของเวลา ถ้ามีกำลังสติที่ไวพอในการวิเคราะห์จะพบความลับอันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในนั้นอีกมากมาย และเมื่อเข้าถึงจุดนี้ ก็จะเบื่อหน่ายกับการเกิดดับซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนต้องการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารนี้ มิติทั้งหมดที่เกี่ยวกับแสงและเวลาในภพภูมิล้วนเป็นภาพมายา ขณะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อระดับฌานสูงขึ้น จะพบกับเหลื่อมมิติของเวลา ขณะนั้นจะเกิดฌานอย่างรู้อนาคต รู้อดีต ระลึกชาติได้ นับร้อยชาติพันชาติ เห็นอนุสัยกิเลส และกรรมเก่าต่างๆ ที่จะตามมาในอนาคต รู้สังสารวัฏของสัตว์โลกทั้งปวง เมื่อบรรลุถึงฌานระดับนี้ จะเริ่มเห็นกระแสแห่งนิพพาน คือมีปัญญารู้ว่าการเกิดวุ่นวายเหลือเกิน ต้องการดับไปไม่ให้เหลือเชื้ออีก พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า คนเราเกิดมาแล้ว นับพันนับหมื่นชาติ นับภพไม่ถ้วน ถ้านำกองกระดูกทั้งหมดมารวมกัน ก็จะเท่ากับภูเขาย่อมย่อมลูกหนึ่งเลยทีเดียว กรรมเก่าที่สะสมมาก็มากมายมหาศาล เข้าคิวรอจังหวะที่จะเอาคืน และวิธีตัดกรรมที่ดีที่สุด ก็คือการบรรลุเข้าสู่มรรคผลนิพพาน